พุทโธ สัพพัญญูตญาโน ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มัคคา ปะลาตังรัตนัตตยัง เอตัสสะ อนุภาเว นะ สัพพะ ทุกขา อุปัทวา อันตรายา จนาสันตุ สัพพะ ของข้าพเจ้า อัญชลี วันทา อภิวาทพระธรรมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า วันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ นะทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต พุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิสุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
สีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
มา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิมานิมายังพันเต ภัตตานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโณชยามะ สาธุ
อนุโมทนาบุญกับ หลวงพ่อเมชีทองดีเลื่อนสูงเนินนะครับ วันนี้มา ออก เขาเรียกว่าอะไรนะลงบุญแล้วกันเนาะ
จ้า
ถวายเพลพระสองนักธรรมนะครับ
ทำ
ที่วัดใหญ่สูงเนิน วันนี้มาทำก๋วยจั๊บนะครับ
วันนี้ก๋วยจั๊บ
นี่นะครับ ผู้อุปถัมภ์อำเภอสูงเนินนะครับ ไม่ใช่คณะสงฆ์นะครับ ทั้งโรงพยาบาลทั้งท้องที่ท้องถิ่นตำบลโค้งยางนะครับ แล้วก็สำนักพุทธ ทั้งจังหวัดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สูงเนินนะครับ หลวงพ่อแม่ชีทองดีเรือนสูงเนินนะครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
พุทธมณฑลสถาบันชาวพุทธ
มูลนิธิ แม่ชีทองดีเรือนสูงเนิน
ไม่ใช่
บ้านตะคองแรง
ไปถึงหนองคาย หนองคาย
<laughs> อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาไปทุกที่เลยเนาะ
หนองบัวลำพูก็ไปนี่วันที่หนึ่งก็ไปอีกไป
ตอนนี้ สถาบันพัฒนาชาวพุทธเนี่ย หลายล้านแล้วใช่ไหม
มาสองล้านกว่า
สองล้านกว่า ส่วนพุทธมณฑลอีสานหกล้านใช่ไหม หกล้านกว่าแล้ว
หกล้าน
หกล้านครับ ส่วนส่วนสูงเนินไม่ต้องพูดถึงแล้วนะครับ
สูงเนินก็
อุปถัมภ์ตลอดนะครับ
ได้
กระทั่งโรงพยาบาล วัดตะคองแรงเนี่ยเกินยี่สิบอย่างแม่
วัดตะคองแรงไม่ต้องถามไม่ต้อง
ไม่ต้องถามเลยเป็นร้อยล้านแล้วเนาะ <laughs> ทั้งที่ทั้งวัดนะครับ
ทางที่ทางวัดหมดนะ
วัดมารุมบนวัดมารุมนี่ใช่ไหมใช่เนาะ
บทวัดมารุมเขา หลวงพ่อไม่ได้เป็นคนเริ่มต้น
แต่ว่าช่วยเขาตอนปลายช่วยตอนเสร็จให้เสร็จใช่ไหม
ใช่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 
ช่วยสมัยหลวงพ่อน้อยเนาะผมไปถ่ายอยู่
ช่วยส่วนน้อยช่วยไปเรื่อยๆเราไม่ได้ตั้งหลัก
ครับ แต่ว่ามา
ไม่ได้เริ่มแรกไง
ครับแต่ถือว่าเป็นบ้านเจ้าของเนาะ
จ้ะ
บ้านเจ้าของนะครับ
แต่ที่เริ่มแรกก็สถาบันชาวพุทธ
สถาบันชาวพุทธ
ศาสนาชาวพุทธ
แล้วก็
พุทธมณฑล
พุทธมณฑลนครศรีมา
ใช่เริ่มแรก
ก็ แล้วก็โรงพยาบาลสูงเนิน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวแม่ลำไพ ผู้ใหญ่สมคิดศรีนารอดนาคุณคุณนะครับอันนี้ เจ้าของพื้นที่นะครับ วันนี้มันทำอะไรแม่ มันทำอะไรทำก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเจ้าของพื้นที่นะครับบ้านหันสามัคคีกำลังดังตอนนี้กำลังดังเขากวาดแชมป์ทุกตำแหน่งเลย